สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเข้าสู่บทเรียนในหน่วยที่ 1 กระบวนการทางประวัติศาสตร์นะคะ ความหมายประวัติศาสตร์นะคะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตของมนุษย์ โดยมีนักประวัติศาสตร์เป็นผู้ทำหน้าที่สืบสวนค้นคว้าหาข้อเท็จจริงต่างๆ จากหลักฐานที่หลงเหลืออยู่ เราสามารถนำความรู้ทางประวัติศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการพิจารณาเหตุการณ์ในปัจจุบัน หรือแก้ปัญหาสภาพสังคมปัจจุบันได้นะคะ ลักษณะความสำคัญของประวัติศาสตร์ พฤติกรรมมนุษย์ ประวัติศาสตร์เป็นศาสตร์ที่มุ่งศึกษาในพฤติกรรมของมนุษย์ ทั้งในมิติการกระทำ ความคิด และรู้สึกที่คอยผลักดันให้เกิดเหตุการณ์ อดีต ประวัติศาสตร์มุ่งศึกษาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเท่านั้น ในอดีต เหตุการณ์ที่จะเรียกว่าประวัติศาสตร์ได้ มักให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนับ10 ปี แต่ปัจจุบันคำว่าอดีตในทางประวัติศาสตร์นั้น อาจหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทั้งหมด โดยไม่มีเกณฑ์เวลาเหมือนเช่นที่ผ่านมาก็ได้ ผลต่อสังคม ประวัติศาสตร์นอกจากจะศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ในอดีตแล้ว พฤติกรรมของมนุษย์ที่ศึกษามักเป็นพฤติกรรมมนุษย์ที่มีผลกระทบต่อสังคมหรือมนุษยชาติด้วย ฉะนั้นการศึกษาประวัติศาสตร์จึงมักเกี่ยวข้องกับกษัตริย์และชนชั้นสูง เพราะกลุ่มคนเหล่านี้มักมีผลต่อการเคลื่อนไหวทางสังคมนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ภาพเหตุการณ์ พฤติกรรมของมนุษย์ในอดีตที่มีผลต่อสังคมไทยในปัจจุบันนะคะ เหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 นักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองครั้งแรกจำนวนมาก หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองมาสู่ระบบประชาธิปไตย เหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 หรือวันมหาวิปโยค เป็นเหตุการณ์ที่นักศึกษาและประชาชนในประเทศไทยมากกว่า 500,000 คน ได้รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญ รัฐบาลเผด็จการจอมพลถนอมกิตติขจร โดยในเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต 77 ราย บาดเจ็บ 857 ราย และสูญหายอีกจำนวนมาก สาเหตุเริ่มมาจากการที่จอมพลถนอมกิตติขจรทำการรัฐประหารตัวเองในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2514 โดยนักศึกษาและประชาชนมองว่าเป็นการสืบทอดอำนาจตนเอง จากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ซึ่งในขณะนั้นจอมพลถนอมจะต้องเกษียณอายุราชการเนื่องจากอายุครบ 60 ปี อีกทั้งจอมพลประภาสจารุเสถียรบุคคลสำคัญในรัฐบาลก็มิได้รับการยอมรับเหมือนจอมพลถนอม แต่กลับต่ออายุราชการให้ตนเอง ประกอบกับข่าวคราวเรื่องทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการต่างๆ สร้างความไม่พอใจอย่างมากแก่ประชาชน หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 ได้รับการยอมรับว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของประวัติศาสตร์การเมืองไทยอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้ และความเปลี่ยนแปลงนี้ก็ให้เกิดผลอย่างมีนัยสำคัญต่อพัฒนาการ ของการเมืองไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จนต้องถือว่า เหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่มีสถานะพิเศษ ของการเมืองไทยสมัยใหม่ หรือในทางรัฐศาสตร์เรียกว่า การปฏิวัติทางการเมืองของสังคมการเมืองไทยนะคะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 จบแล้วนะคะ ให้นักเรียน ทำใบงานที่ครูสั่งนะคะ ใบงานที่ 1 เรื่องสถานการณ์การเมืองไทยคำชี้แจง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้อย่างสั้นๆ ข้อที่ 1 นักเรียนคิดว่าหลักการปกครองประเทศของคณะราษฎรมีผล มีจุดมุ่งหมายสำคัญในการสร้างความมั่นคงและพัฒนาประเทศอย่างไร 2. วันมหาวิปโยค 14 ตุลา 2516 สาเหตุสำคัญคืออะไร นะคะผลที่ได้รับเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนไปทำใบงานที่1นะ ครูสั่งให้ทำ ส่งก่อน 4 โมงเย็นวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนแล้วสัปดาห์หน้าครูจะมาขึ้น ในหัวข้อบิดาประวัติศาสตร์ไทยนะคะในหน้าที่ 4 นะคะเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ